มาร้านแขกวะนี่ อุ้ยมีบวบพี่น้องจ๋า มาร้านแขก มีบวบ อันนี้หน่วยอะไรกันไม่รู้ดู เหมือนแตงโมน้อย <laughs> แตงโมน้อยเหรอ ดูพี่น้องมีใบตอง ใบตองนะคะ ส่งตรงมาจากไทยเลยพี่น้อง ใบตอง แล้วก็ลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรกันไม่รู้พี่น้องจ๋า ดูพี่น้องมะขามป้อม มะขามป้อม มะขามป้อมลูกบักใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยพี่น้อง มะละกอ เกาลัด มะเขือนี่พี่น้อง มะเขือขาวเหนียวเหนียวดู มียอดถั่วดินด้วย ผักอันนี้ กวางตุ้ง กินกับส้มตำเนาะ ปาปริก้า หน่วยบักตรงเลง เห็ด ถั่วลันเตา ดูผักอันนี้พี่น้องเป็นกำผักชี เพราะว่าแมนเหมือนขึ้นช่าย อันนี้ผักชีเด้อพี่น้อง
Jeg har sett det, jeg vet ikke.
ใบมะกรูด ตะไคร้ ผักชีงามงาม มีอันนี้ด้วยพี่น้อง สะเดา ของผักสะเดา คะน้า คะน้า มีมะรุมด้วยเธอเอง บักรุมมะรุมมะรุม อุ้ยบัวเปรียมก็มีเด้อพี่น้องเด้อ บัวเปรียมก็มีนี่ ผัดใส่ไข่เนาะแซ่บๆ โอ้ย มะรุมยาวใหญ่มาก ถั่วดินก็มีพี่น้อง มีถั่วดินแล้วก็มีใบมัน ผักไทยหลายหลาย ผักเพิ่งลงจ้ะ มีอันนี้ด้วย คูนหรืออะไรก็ไม่รู้นี่ กินกับส้มตำก็แซ่บเลย แล้วถั่วพู ถั่วพูเหรอ มีมะเขือแข็งน้ำ มะเขือละคร มะเขือพวง เขือใหญ่ก็มีนะคะ มะระ พริกสด <laughs> ยอดมะรุมมึงกับมะรุม ยอดมะรุม ฝั่งนี้ผลไม้ ผลไม้ แตงสิบสองคน บักนาว เอาบักนาวกันเด้อ กะหล่ำม่วง นี่ผักอันนี้ อย่างงามเลยเอา